โยโซภาควาอารานังสัมมาสัมพุทโธพระภูมีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใดเป็นพระอารานั้นดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สวากาโตเยนาภาคาวตาธรรมโมพระธรรมเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดตรัสไว้ดีแล้วสุปติปันโนยัสสะภาคาวะโตสาวกะสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดปฏิบัติดีแล้วตามมายังพระขวันตั้งสาธรรมังสะสังคังอิเมหิสก,การรหิยาธารังอโรปิเตหิอาพิปูชยามา ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นพร้อมทั้งพระธรรมและพระทรงด้วยเครื่องสกราระทั้งหลายเหล่านี้อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโนพันเตภาควาสุจิรปรินิพุโตปีข้าแต่พระองค์ผู้จเจริญพระผู้มีพระภาคเจ้าแม่ปรินิพานาน,านแล้วทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพระเจ้า,าทั้งหลาย ปจิมาจันตานุกรรมปามานาซาทรงมีพระหาทัไทยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพระเจ้าอันเป็นชนรุ่นหลังอิเมสการะทุกขตาปันาการภุเตปฏิคันหาตูขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงรับเครื่องสัก,การะอันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งลาลเหล่านี้อมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งลาลตลอดกาละนานเทิน